งานชุดนี้ผมใช้ชื่อว่ารูปแห่งศรัทธา คำว่ารูปแห่งศรัทธานี่แน่นอนผมต้องหยิบยกรูปบุคคลที่ผมศรัทธาและผมเชื่อว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเกิดมาแล้วมีคุณูปการต่อสังคมและเสียสละนะทำสิ่งต่างๆให้เราได้เรียนรู้ว่านี่ในสังคมเราเนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ยมีบุคคลเหล่านี้เนี่ยมีชีวิตอยู่จริงเขาเคยมีลมหายใจนะฮะแล้วเขาทำสิ่งดีๆให้กับสังคม ซึ่งในสังคมทุกวันนี้เราจะหาผู้ใหญ่นะฮะที่เราจะกราบไหว้หรือว่าเราจะเชื่อถือและศรัทธาได้ยากมีน้อยมาก งั้นผมถึงทำงานชุดนี้ขึ้นมาคืออยากให้สังคมหรือว่า ได้มามองเห็นว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเป็นแบบอย่างนะแม้แต่ตัวเราเองแม้แต่ตัวผมเองนี่ยังต้องขัดเกลาตัวเองอยู่ทุกวันด้วยการอ่านหนังสืออ่านเรื่องราวชีวประวัติของบุคคลที่ทำคุณงามความดีต่อสังคมสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจที่จะมาเขียนเมื่อเราเขียนแล้วเราก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เราก็จะนำไปสู่สังคมให้คนในสังคมได้เห็น ได้รับรู้แล้วก็ได้ชื่นชมอย่างที่เราชื่นชมจากที่เราได้ทำมาเราจะเห็นได้ว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยสังคมมันเปลี่ยนไปคนมันมากขึ้น การสื่อสารของคนเราทุกวันนี้มันไวขึ้นดังนั้นไอการเชื่อมโยงระหว่างคนเก่าคนใหม่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าคนรุ่นใหม่ก็จะคิดแบบใหม่ละคนรุ่นเก่าบางทีเหมือนผมเนี่ยบางทีเวลาไปคุยเรื่องอย่างนี้กับบางกลุ่มนะเขาบอกผมเนี่ยอยู่คนละโลกกับโลกนี้ละแต่ผมไม่เชื่ออย่างนั้นนะผมคิดว่าคนที่คิดว่าอยู่กันคนละโลกเนี่ย ต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราอยู่แล้วเรามีความสุขไหมบนโลกนี้ ความสุขที่จริงนั้นมันอยู่ที่ข้างในและข้างในเนี่ยเราจะหาได้ที่ไหนจากความจริงความดีแล้วก็ความงาม นะในสังคมถ้าไม่ขาดสามสิ่งนี้แล้วก็มันหมดเลยมันมีแต่ความหลอกลวงงั้นเรามองว่าบุคคลที่ผมศรัทธาและนำมา ทำเป็นงานศิลปะนะนำมาเขียนนำมาปั้นเนี่ยเราก็ผมเขียนด้วยใจ บุคคลที่ผมเขียนนี่ล้วนเป็นบุคคลบางคนก็เป็นนักต่อสู้นักอนุรักษ์ใช่ไหมฮะ และเป็นคนที่เสียสละ แล้วก็ โดนกระทำจนเสียชีวิต ใช่ไหม แล้วในฐานะที่ผมเป็นคนที่ชอบวาดรูปชอบปั้นรูปผมละเลยหน้าที่ของผมไม่ได้ที่ผมจะต้องทำ ที่เป็นการบันทึกไว้ให้คนรุ่นต่อไปได้เห็น ได้ดูหรือว่าพวกเราเองได้ชื่นชมกันแล้วเราก็ไปขยายความกันต่อว่าเฮ้ย นะมันต้องเริ่มจากพวกเราแล้วเราหวังคนอื่นไม่ได้การทำงานศิลปะเนี่ยสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้คิดขาย นะผมไม่ได้ทำว่าเพื่อรูปนี้ 50,000 รูปนี้แสนรูปนี้ล้านไม่ใช่ ไอ้สิ่งนี้เราทำด้วยเราศรัทธาบุคคลเหล่านี้แล้วรูปบุคคลเหล่านี้ผมก็เชื่อว่าคงไม่มีใครซื้อไปติดบ้านเพราะว่าไม่ใช่รูปของคนในครอบครัวนอกจากคนที่รักเขา เนี่ย ทำได้แค่นี้ในฐานะคนที่เขียนรูปคนที่ปั้นรูปเราก็พยายามที่จะบันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้ให้คนรุ่นต่อไปได้เห็น